ไปเลยระหว่างเดินพี่อยากคุยขอ3รอบเลย ดึงซ้ายเข้าไปดึงซ้ายเข้าไป ซ้ายเบาๆแล้วหย่อนทุกครั้งถูกปุ๊บสั่งคอยเลยครับคอย
คอย
ขยับด้านข้างขยับกลับ ชม
เก่ง
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน ถ้า standby ไว้
ไม่ไม่
นั่งหรือหมอบปุ๊บเลยไปด้านหลังนะ
ไม่ ไม่
ไม่ คอยด้านหลังพี่
คอย
ขยับไม่เนี่ยไม่ทีนึงกับถ้า
ไม่
standby ปุ๊บแล้วเวลาเขาลุกพี่ไม่ต้องพูดแล้วพี่ดึงอย่างเดียวแต่เวลาที่เราจะสั่งครับสั่งแล้วเขาลุกอะไม่ทีนึงด้านหลังคอย
คอย
ขยับกลับแล้วชมคอย
คอย
ขยับกลับแล้วชมครับ
เก่งมาก
ด้านหน้าครับพี่คอย สั่งก่อน
คอย
ขยับ face to face เอาใหม่คอย
คอย
ไม่ใช่ พี่แจงเอาที่เดิมก่อนใจเย็นๆพี่แจงกับที่เดิมถ้า standby
ค่ะ
พี่แจงคอยออกงี้หันหน้า face to face
อ๋อโอเค
พยายามแก้ไขให้ไวนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นความจำดีที่สุดในโลกปุ๊บ
อืมอืม
คอยด้านหน้าครับ
คอย
face to face ขยับกลับ ชม
เก่งมาก
คอยก่อน
คอย
เดินวนเลยพี่
เดี๋ยวไม่เข้าใจเลย
ลืม โอเคพี่แจงกับท่า standby
ค่ะ
ท่า standby คอยมุดเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมท่า standby คอยปุ๊บพี่แจงเดินวนงี้ อ้อมหน้าอ้อมหลังครบรอบแล้วค่อยชมเก่งมากแล้วเขารอเขานั่ง
อ๋อ อ๋อ มาที่เดิมเนาะโอเค
5 วิแล้วเราจะเปลี่ยนให้พี่ติ๊กอันนี้พี่ไม่ทันเขาพอไม่ทันปุ๊บมันจะเริ่มโวยวาย ซ้ายมือแล้วก็หย่อนพี่หย่อนทุกครั้งหย่อนชื่อทุกครั้งถูกปุ๊บอ่ะสั่งดูหูนะครับหูลู่
คอย
คอยเดินวนครับ เก่งมาก
เก่งมาก
1 2 3 4 5ชมโอ้ลี่เก่งมากไปหาคุณพี่ติ๊กครับทำแบบพี่ติ๊กพัก1 นาทีเดี๋ยวเราค่อยปล่อยให้เล่นเนาะถ้า
เก่งมากโอลี่ โอเคติ๊ก
standby นะครับพี่อยู่นิ่งๆอยู่ในท่าที่ถูกต้อง2 วิเราค่อยกลับมาหัน อ่ะไปเลยกลับมาหันเลยพี่ใช่ต้องอยู่นิ่งๆ2 วินะไม่จำเป็นต้องนั่งหรือหมอบยืนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มระหว่างข้างหลังหน้าเนี่ยแต่รอบนี้เขาก็มองหน้าพ่อเขานะซ้ายมือนั่งปุ๊บสั่งคอยด้านข้างครับคอยคอยครับพี่คอยขยับ
คอย
กลับ ชม
เก่งมาก
คอยด้านหลังครับ
คอย
เห็นหูนะครับหูลู่คือการ relax นะกลับ แล้วชมครับ
เก่ง มาก
eye contact คอย face to face ครับไม่เนี่ย
ไม่
ไม่ปุ๊บแล้วรอนะครับแล้ว
ไม่
ด้านหน้าครับคอย คอย
คอย
ขยับ กลับไม่
ไม่
กับท่า standby ครับเราจะเอาด้านหน้าจนกว่าจะได้นะเวลาเราทำเราจะดูหูกับแววตานะครับเราจะเริ่มจากท่า standby ทุกครั้งเพื่อโยนหน้าที่ duty ให้มันเยอะที่สุดปุ๊บด้านหน้าครับคอย
คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
เดินวนครับคอย ไม้
คอยไม้
ไม้ปุ๊บกับท่า standby ครับให้เขาคิดให้เยอะที่สุด
ไม้
แล้วเราจะสั่งคอยและเดินวนนะครับโตมามันจะได้ไม่ต้องทดลองกันอีกว่าแบบมันอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมจะโตมาโอเคร่วมมือ50คอยเลย
คอย
ปิด50เฉยไปเลยเดินเลย นี่คือร่วมมือ50ครับแต่หูก็แววตาได้ เก่งมาก
เก่งมาก
ไม่ทันอันนี้เฟลนะ
อันนี้คือช้าแล้วใช่ไหมครับ
สวน 95 ใช่เพราะว่ามันที่ชมเก่งมากเพราะมันลุกเพราะงั้นกลับบ้านไปพี่ต้องระวังเรื่องนี้นะ
มันจะเข้าใจผิดว่าตอนนี้คือถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่มันจะกลายเป็นรีบลุกไง1 2 3 4 5ชมเก่งมากไปหาพี่แจงเล่นได้เลย
เก่งมาก
โอเคเล่นได้เลย